สวัสดีครับ พบกับผมแมวโบอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม badlanders อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น ปืน ปืนหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวผม เอ่อ ยังไม่เล่น ยังไม่เล่น ยังไม่เล่นแป๊บนึง ผมจะเล่นปืนปืนหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอไปแต่งปืน แล้วก็เอามาลงให้ดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แต่งเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผมจะเอาเซตนี้ลงไปเล่นนะครับ เอาไปแค่นี้แหละ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าผมจะทำเอาไปทำอะไร ผมจะไปฝึกสไนป์ยังไงล่ะ เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เข้ารวมพลสายลับนะ แต่จะฝึกในห้องหน้าใหม่ คือถ้าเข้าถึง ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเข้าไปชิดตัวผมอะไร ผมก็คือจองวัดได้เลย หรือว่าเราจะพกติดไปสักกระบอกดี เพื่อแบบฉุกเฉิน เอ๊ะ นะ เพื่อฉุกเฉิน เออ เอาพกไปสักกระบอกแล้วกันเอ่อ สามนัดแรกของกระสุน โอเค ใส่ไปเลยเราอะโอเค กระสุนปืนดีไหม ปืนพก ผมเป็นกระสุนสามเลย ปืนพกผมไม่อยากเอาไปเลยกระสุนสาม เอากระสุนสองพอแล้ว ซื้อได้ใช่ไหม เอากระสุนสองไว้พอแล้วปืนพกเรา กระสุนตรงไหนนะ เนี่ยนี่ครับร้อยนัดพอ ยังไงก็ไม่น่าจะได้ยิง น่าจะตายก่อน แต่ติดไว้ไง อุ่นใจ เพื่อความอุ่นใจ เออ เนี่ย อ่ะ เซตนี้เลย ลุย Come on baby ขอเกิดบนเขาอะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ในเมืองอะ คือเราจะไปแบบไปแบบ ไม่มะ ไม่มะ เข้าหัวอะไรเงี้ย เออเขาอยู่เมืองนี้ด้วยได้ได้ เมืองนี้เดือดอยู่ ต้องหาเหลี่ยมดีๆนะ นี่เหลี่ยมนี้ไงบนหัวเนี่ย ดีแน่นอน บอกได้เลยว่าเหลี่ยมนี้ดีแน่นอน เห็นทั้งเมือง ว่ามันยังไม่ใช่นะ เราต้องแบบเดิน มีใครบ้างไหม โอ้ โอ้ ใครยิงกู อุ้ย ขอโทษ ขอโทษ เออ ยิงไม่โดน เออ แตก โอ้โห โดนยิงตายผมยังไม่ได้ยิงเลย ผมยังไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ หาเรื่อง ไม่จบผมไม่จบ ผมว่ามันต้องได้วะ คาเก้าแปดเนี่ย ฮะ ผมว่าผมไม่จบอะคาเก้าแปดเดี๋ยวเอากระสุนสองยิงก่อน หมดแล้วเดี๋ยวค่อยเอาศูนย์ห้าเติม เดี๋ยวก่อนต้องมันต้อง setting อะ sniper โหมดสูบยิงโอเคมันต้องใช้อันเนี้ยเพราะว่าผมถ้าเล่นพวกปกติผมจะเล่น Dragunov เป็นหลักไงมันก็ต้องใช้แบบยิงรัวๆอันนั้นเพราะว่าถ้าใช้อันเนี้ยมันจะยิงยาก Dragunov นะ อุ้ยมึงยิงกันแล้วเหรอ มึงยิงกูหรือเปล่า ไหนมึงยิงใคร สรุปเสียงอยู่ตรงไหน เสียงมันมาจากตรงเนี้ยใช่ไหม มันยิงกันเหมือนไหน headquarter เหรอ ยิงกันตรงไหนยิงกันตรงไหนยิงกันตรงไหน ผมชอบไปเผือกผมชอบไปเผือกผมชอบไปเผือก headquarter ไหม ไม่ใช่อ่ะเอ๋ หาเลี่ยมยิงยากอะ เมืองนี้ก็มีแต่เมือง ว่าเราไปดักเมืองเดี๋ยวจุดออกตรงไหนบ้าง ห้ามีตรงนี้ ตรงนี้จุดออกเสียเงินนะเสียเงินยาก เราไปรอเล่นแถวนี้ว่ะ เฮ้ยผมมีที่ผมมีที่อยู่ นี่ตรงนี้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 จะเห็นจุดออก เราจะสามารถไปซกโลกตรงนั้นได้ วิ่งวิ่งพลทหารวิ่งครับอยู่บนพลทหารผมเหนื่อยครับเจอ ผมแตกไปสองสามตัวแล้ว ผมเล่นไม่รุ่งจริงของ snipe ได้เนี่ยหมายถึง snipe ผมเล่นเองเนี่ยนะ ชีวิตผมมันบัดซบมากเลยการเล่น sniper เนี่ย หรือ snipe มันอาจจะไม่ใช่ทางเราจริงทางเราอาจจะเป็นพวก สายปะทะอะไรเงี้ยเออ เฮ้ เล่น snipe แล้วมันไม่เข้าท่า ดู โดดดิเฮ้ยเออ เปิดประตูวันเปิดประตู เปิดประตูไว้คนจะได้คิดว่าเมืองนี้ฟาร์มแล้วไง เมืองนี้ฟาร์มแล้วนะไม่มีคนนะ เฮ้ยเก็บหน้ากาก มารองเท้าด้วยเออแต่งตัวให้ครบก่อน scope อะไรนะคูณสอง เก็บมาเก็บมา เฮ้ยได้เกาะสามด้วยว่ะ เมื่อกี้ผมไอ้นี่นี่ว่ะ เดี๋ยว โอเคโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆเราจะโดดขึ้นมากันฟู โอ้ โอ้จะขึ้นได้อยู่แล้วเรียบร้อยกูตกอีกเออครับครับครับ มันไม่ได้ขึ้นยากเลยนะตรงนี้เนี่ย ทำไมขึ้นไม่ได้ อ่ะโดดลงแม่มเลยโทษผมโทษผิดผมลืมมันต้องไปชั้นสองมันไม่ได้ยากเลยนะครับขึ้นตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้ยากเลยนะจ๊ะเห็นคนไหมครับท่านผู้ชม ค่อยๆไป โอเคโอเคขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้เฮ้ยเฮ้ยยิงกูด้วยเนี่ย มิวกูมิวกู ขอแบบ โซดยาน้ำอะไรไม่ซดใกล้อ่ะ มันใช้ไม่ได้ที่ช่องเนี้ย น้ำออกโอเคใช้ ยังไงไงคนคนคน มึงไปไหนแล้ววะ โอ้โหแล้วคูณสอง เอาไงเฮ้ยมันจะดักมันจะดักมันจะดักใจเย็นใจเย็น อ่าฮะ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เขาจะดักคนนะนะ เขาจะดักอ่ะ เดี๋ยวดูจุดออกตรงนี้ สี่นาทีออกได้ เขาจะดักคนนะครับท่านผู้ชม ยืนต่อไปยืนยืนรอยืนรอ ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้นี่ฉันรออะไรอยู่นะ นี่ผมใช้กระสุนสองยิงมันต้องแบบกระสุน กระสุนขั้นสุดยอดแล้ว นี่จะแบบเขียนกระสุนห้าให้มึงเลย เมื่อกี้กระสุนสองหัวแตกเลยอะ ดูก่อนเดี๋ยวแม่งมีอะไรมา มันต้องเห็นคนวิ่งไกลๆไม่ใช่ตาฝาดเอง สองร้อยเมตรสินะ เยี่ยยิงตรงไหนตรงนี้ปะอย่างนี้จำไม่จำไม่เดี๋ยวเราวิ่งไปเก็บของกัน นั่นคนนั่นคนคน ได้ยิงไหมคิดว่า มีสองอย่างไม่ได้ยิงก็โดนยิง โอ้โหเขา set smoke เขา set smoke ออก อื้อหือ โอ้ยแตกอีกหนึ่งศพ ไม่น่ารอดหรอก เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวที่วิ่งมาหาเราตรงเนี้ย เขาไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้ว ดึงดึงดึงนี่ไงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขึ้นมาเปล่า เพื่อนเพื่อน กูฟังไปแล้วเพื่อนไปเถอะไปเถอะไปออกเลย จะปืนกัน <laughs> เอาไปไหนเอาไปไหนแล้ว พูดไม่หายครับท่านผู้ชม นอนไป ช่วยไปไหนเดี๋ยวโอ้โหเข้าเมืองไกลซะด้วยทำไมปืนเราไม่ใส่พวก อยู่ดี มีสองศพตรงนั้น ใส่สไนเอาใช่ใส่สไน ไม่รู้ว่าถ้าเออเราเอาปืนออกมาให้เราใส่ไม่ได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต้อง เดี๋ยวเขาจะต้องไปเห็นของตรงนี้เขาจะต้องยืนเก็บของเชื่อผมดิ เห็นไหม ไม่เห็นของจริงเหรอให้เพื่อนของอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนไม่เก็บของนะ หรือวิ่งออกเลย อ๋อมีปลาไฟมีปลาไฟไล่ที่ ยังไม่เห็นตัวเลย โอ้โหควันพิษก็มา ทำไมเราไม่เอาคูณแปดมานะ คูณแปด ไม่มี อี ตรงนี้เราน่าจะยิงผมไม่ค่อยอยากเปิดจุดเท่าไหร่ เหลือเวลาแปดนาทีนะครับเหลือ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  เฮ้ย ทำไมมันปลาอะไรกันขนาดนั้นเลยวะ มันมองไม่เห็นอะ มันย้ายฝั่งเออตกไปเนี่ยตกไปเนี่ย เห็นไหม ยังไม่เห็นใครอยู่ดี <laughs> ตรงนั้นมีสงครามยังไงหัวคน ยังไงยังไงไปไหน เรียบร้อย ตายหนึ่ง <laughs> เขาเล่นอะไรกันตรงนั้นแสดงว่าตรงนั้นมีคนดักใช่ไหม ตรงนั้นน่าจะมีคนดักอยู่ ตรงนั้นมีคนดักอยู่แน่นอนครับท่านผู้ชม แต่ตรงนั้นมีเจ้าที่อยู่ มันป่าระเบิดก็ยังสงครามโลกอะตาย รักเธอคนนี้สี่ชั่วโมง โอเค ซื้อสโมกมาวะ ซื้อสโมกเก็บของหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรผมมาฝึกดักอยู่แล้ว <laughs> มีคนไหมไม่ใช่ดักเพลินแต่โดนข้างหลังยิงตายห่าจุดออกตรงนั้น วิท่านผู้ชมจุดออกมันหายไปแล้วนะ น่ามีคนละ เหลืออีกหกนาทีวะจุดออกตรงนู้น จุดออกเสียตังค์แล้วอยู่ข้างหลังเราแต่ว่าเราไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปออกตรงนี้ ตรงนี้ปลอดภัยนะตรงนี้หลังตึกนี่ก็ดี ดีต่อการโดนดักมาก เดี๋ยวเหลือห้าทีแล้วผมจะวิ่งไปเก็บของ ทันว่าห้าทีไม่ทันไปไปเก็บอะไรกันเนี่ย โดด เราอยู่ไปกี่ศพนะสองนะสองปะสองศพสามศพเนี่ยประมาณนี้นะ น่าจะสามตัว <laughs> เสียใจเหลือ ผมจำได้ว่ามีหลังหิน หลังหินไหนก็ไม่รู้ นี่ไง เก็บไม้หมดเก็บไม้หมดเก็บไม้หมด จะตายเพราะว่ากู อ่าหนึ่งพัน นี่น่าจะเป็นศพที่ผมยิง แถวนี้ต้องมีอีกศพหนึ่งสิใช่ อันนี้แหละใช่เลย อู้กระเป๋าสาม กระเป๋าสามพันเก้า ยายานี่ราคาถูกไปเลย ยิงปืนเอามา กระเป๋าสามเอามา โอเคไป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  go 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 การดักครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่เราจะมีชีวิตรอดจนจบหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง มีทางออกข้างหน้าใกล้ๆเราไปตรงนี้ดีกว่า โห หน้าดักมากเลยตรงเนี้ย ถ้าไม่ติดเหลือสามนาทีนี้ผมล่อหน้าเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงเหมือนใครควักระเบิดมา มีคนดักไหมอะ เออ มึงฆ่ากูเถอะ ของดีๆกูเก็บเข้าเซฟหมดแล้ว โอเค สามศพครับ สามศพครับท่านผู้ชม ยิงข้างๆอย่างห่วงๆกันด้วยกระสุนห้า <laughs> ยิงข้างๆอย่างห่วงๆโอ้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แหมผมไม่ตายเลยเฮ้ย วิดีโอเนี้ย <laughs> ไม่ตายดิตาย ตายช็อตหนึ่ง เออ ช็อตนั้นไม่เป็นไร เราไม่นับ ให้อภัยได้ <laughs>